โครงการถนนซับน้ำ บริเวณทางเข้าที่พักสงฆ์หัวยอด ถือเป็นการนำนวัตกรรม ด้านการบริหารจัดการน้ำ มาประยุกต์ใช้อย่างเหมาะสมกับสภาพพื้นที่จริง ความสำเร็จของโครงการ เกิดจากการวางโครงสร้างอย่างถูกต้องตามหลักการ มีระบบหลุม เชื่อมโยงกัน เป็นเครือข่าย พร้อมทั้งได้รับคำแนะนำ จากทีมงานองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมี ซึ่งมีประสบการณ์ตรง โดยย้ำถึงความสำคัญของขนาด หลุม ความลึก และท่ออากาศที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ในการซึมน้ำ ผลลัพธ์ ที่ได้จึงชัดเจน ว่าโครงการนี้ สามารถแก้ไขปัญหาน้ำหลาก น้ำขัง และความเสียหายของถนนได้อย่างยั่งยืน อีกทั้ง ยังเป็นตัวอย่างของความร่วมมือระหว่าง ภาคศาสนาชุมชน และหน่วยงาน ท้องถิ่น ในการพัฒนา เชิงอนุรักษ์ โดยยึดหลักว่า ถนน ลูกรัง สร้างง่าย ซ่อมง่าย ใช้งบประมาณน้อย และน้ำซึมผ่าน ได้ด้วย